มาเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาปู่ขอนแก่น วันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 มื้อวันจันทร์ลาวพัฒนา 3 ตัวบนมันออก 285 ล่าง 92 เลขมันออกตัวเก่าตัวเดิมไหมพี่น้อง มื้อวันศุกร์ออก 92 บน มื้อวันจันทร์ออก 92 ล่างนะ เลขมันออกตัวเก่า ของปู่ขอนแก่นเข้าตัวเลขวิ่ง เลขวิ่งเข้า 5 เข้าตัวรอง บ่ได้เข้าตัวเน้น บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย เลขก็มีเข้ามีหลุด แต่เลขวิ่งปู่เข้ายกเข้า 5 นี่ เป็นตัวรอง ปู่ไปเน้น 6 เนี่ย เอามาตามกันต่อพี่น้อง ปู่ขอนแก่น 25 ธันวา โอ้ หนาวหนาวพี่น้อง เย็นเย็นพี่น้อง มื้อเช้านี่เย็นดี เย็นจ้อยๆ ลาวปู่ขอนแก่น เลขวินปู่ก็เขียนให้มาเพื่อพี่น้องจับใส่กันนะพี่น้อง เลขวินก็มานำกันได้ เราไปเขียนเลขวิ่งก่อน บ่เป็นหยัง เขียนแล้วเนาะพี่น้อง อันเดียวกันคือเก่า วิ่ง 4 4 กับ 5 เลขวิ่ง เพื่อ เลขวินปู่ก็เขียนให้มาคือกัน เพื่อ FC จับใส่กัน เพราะว่าเลขวินมานำกันได้ 4 5 8 9 0 8990 จั่งซี้มานำกันได้จั่งซี้นะพี่น้อง จับคู่ 58 ปู่ก็จับให้ตามสูตร ถ้าพี่น้องบ่มัก เฮาก็ตัดออกได้ แปะ 58 85 นี่ แต่ก็บ่แน่เด้ แต่ 92 ยังมาบนมาล่างได้ อันใดก็เป็นไปได้หมดเด้ เลขสามตัว สามตัว 6 4 9 7 5 0 เลขสามตัวได้อพี่น้องเด้อ สามตัว ชุดสามตัว เลขวิ่งนี่ปู่ให้เน้นที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่ 4 ส่วนจับคู่เนี่ยก็คือ 49 ตัวรองก็สิแม่นนี่แหละพี่น้องนี่ 50 นี่ สองคู่สองหางคือเก่า ระวังมันมานำกัน มานำกันได้แล้วพี่น้องนี่ 45 นี่ 89 นี่ก็มาดูดู เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาปู่ขอนแก่นมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ปู่ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 เน้นที่ 4 ส่วนเลขวินนี่ก็ 45 890 จับคู่ก็ 58 59 50 48 49 40 ปู่มาเน้น 50 กับ 49 เด้อพี่น้อง เน้นทั้งติด 4 ติด 5 น่ะ ส่วนเลขสามตัวนี่ 649 750 พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านได้พี่น้อง เลขก็บ่ได้หลายคู่เด้อพี่น้อง หกคู่บนล่างไปกลับ หกคู่บนล่างไปกลับเนาะพี่น้อง อย่าลืมกลับตัวนำ เอาแคปหน้าจอครับผม ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านได้ กราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆ ครับผม มื้อแลงให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน ก่อนปีใหม่นี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม